การปั๊มตอนที่สองนะครับมาติดตามกันเลยมีคนแนะนำเพชรอีโวนะครับไป มาต่อกันนะครับ
เล็กมีคนเข้ามา
ใคร อยากเห็นหน้ามันจัง
เพื่อนแก
ไม่ใช่นะ
เหมือนที่แกแอดหรือเปล่าดังตึ้นเมื่อกี้
เออแต่ว่ามันตึงไม่ชอบมันจริงหรอ
อะไรมา
เดี๋ยวเราเพิ่งเข้ามามันตึง
เฮ้ยเร็วๆปั๊มปั๊มเร็วๆดิ
บาบา ก็ปั๊ม
ปั๊มตรงนี้
เอาล่ะ มาปั๊มเลยตรงนี้แหละ ตอนนี้เราก็จะมาปั๊มกันนะครับ ปั๊มปีก จะได้หรือไม่ เอาละ ปั๊มแล้วก็รีบออก
ไม่ทัน
ไม่ทันจริงด้วย ภารกิจไม่สำเร็จนะครับตอนนี้ ปีกเราอะ ให้ปีกเรา <laughs>
เอาไม้เพชรอันหนึ่ง
อืมเดี๋ยวกันดับกัน อ่ะของเอง เดี๋ยวเราก็จะดอกของเราเหมือนกันนะ ได้ป่ะได้ป่ะ โอ้ไม่ได้ เอาใหม่นะครับ ได้แน่ๆแสงนี้ต้องได้
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วครับท่าน
เอามิกเก็บดิ
ทำไม อืมเก็บละ
ย้ายเซิร์ฟออกเซิร์ฟไป
อ๋อไปเซิร์ฟอื่นหน่อยที่ว่า
เอ้ยมิกเอาเก็บปีกเองด้วย
เราเก็บแล้ว
อ้าวทำไมมีอีกอันนึง
เดี๋ยว เก็บปีกแกไง
อ้าวมิกมีปีกกี่อัน
หนึ่ง
เออเอาปั๊มใหม่ดิ
เอ็มมีกี่อัน <laughs>
อ่ะได้แล้วเอามา
อ่ะ ไปไหนเนี่ย เออผิด
หายไปว่ะ มิกลองเอาที่ล็อกมาดิ มิกมีล็อกปะ
ไม่มี
มอล็อกบิ๊กล็อกอะไรเนี่ยเออ อะไรก็ได้ล็อกทุกอย่าง
ไม่มีทำไง
ฮะ
ไม่มีที่ล็อกสมอลล็อกเหรอ
เออมอล็อกก็ได้
อืม
เอามาอันนึง
เอาไป สวัสดีคุณแจ้วันนี้มีใครมายัง ยังอ่ะ ไหนดูดิเหลืออีกกี่นาที
อ่ะทำไม
เดือสิ
เอ้าทำไมอีโมดเยอะจังเลยวะ
อืม
อ่านี่เนาะ อ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้
เสร็จไปตอนมืด ปกติตอนมืดเรามาอยู่ในที่ที่มันมืดมน
อืมรีชาร์จแบต
เริ่มสว่าง ที่นี่ที่ไหน สวัสดีครับ ตรงเลย
กี้มันทำไงวะ กี้มันล็อกได้ทั้งสี่อัน
เมื่อกี้ เราเมื่อกี้เองดับแล้วเองก็ให้เราเก็บแล้วเราก็ดรอปให้แกมันก็เลยได้
เออ
วันนี้ก็เข้ามาสู่ในเซิร์ฟเล็กแล้วนะครับ หลักเลยทีเดียวต้องขออภัยด้วย
ไม่เอาตบมือเออเอาอีกที เอาตบมือไง เอาเอาตบตบ
จะให้ผมเข้าไปไหม
ตบตบอีก
มาโห้ย
ตบ ตบเอ้ย เฮ้ย เอ้ยตบหลบทัน เออเออไม่ต้องตีไม่ต้องตี ดูเน็กอยู่ดูเน็กอยู่ อืม
คนกินซ้ายได้ วันนี้ก็หมดเวลากับ growtopia ปั้ม ตอนที่สองนะครับบ๊ายบาย